สนิทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็มันมันก็อยู่อาจจะอยู่ที่แบบดุลพินิจของแต่ละคนหรือเปล่าคำว่าเพื่อนของเราอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นที่เราแบบเข้าใจผิดเองหรือเปล่าว่าเราเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เราก็คือเนื้อออกป่าว่าแฟนเก่าเราทั้งคู่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันที่คบกันมาสิบกว่าปีแล้วเขาสนิทกันมากเขาเจอกันบ่อยมากแล้วเราก็เลยเหมือนมีโอกาสได้เจอกันเพราะเหมือนเราก็แบบเออเหมือนเป็นแบบฝั่งแฟนๆอะไรเงี้ยเออก็เลยมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ อืก็เลยไปแฮงเอาท์กันไปแบบเ mm. ที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอะไรเงี้ยอืมไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะแค่เราหรือเปล่าที่สนิทไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็นับเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งอะ่ะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ยังชวนกันไปดื่มไปดิง้งชวนกันไปตีแบดชวนกันลดน,น้ำหนักชวนกันไปร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ก็ก ก็อาจจะก็อาจจะอยู่ที่ดุลพินิษแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างนี้ดีกว่าเราเราก็ไม่ไม่ว่ากันเข้าใจได้อืมนั่นแหละไปเปลี่ยนเรื่อง